ผู้เตะของลำพูน เปิดมาตรงนี้ครับ โอ้ยโหม่งเช็ดมาสวยด้วยครับ แล้วป่าตรงนี้ครับมีทศพล แล้วแล้วต้องเคลียร์บอลออกหลังไว้ครับ ตรงนี้โอ้โหเจ็บหรือเปล่าครับเนี่ยอภิสิทธิ์ จังหวะนี้เป็นไรครับ ต้องไปดูกันหน่อยครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้เข้าของอภิสิทธิ์ครับ ตรงนี้ครับโอ้โห ไปสไลด์ผิดท่าหน่อยครับ ข้างสนามก็มีอาเลฟครับ มาวอร์มครับ ได้เตะมุมครับลำพูน กินเหล้ายังครับเออ อภิสิทธิ์ไหวไหมครับ กล้องสวยมากครับ ขอบคุณครับ สวย เตะมุมของทางลำพูนครับ ลำพูนเล่นสั้นครับ ยังไงฮะ บอกว่า อ๋อ อันนี้เจตนาให้คืนนะครับลำพูน โอ้โหปรบมือปรบมือครับปรบมือ SPIRIT มากครับลำพูนขอบคุณมากครับลำพูนครับลำพูนขอนแก่นลำพูนเพื่อนกันตลอดไปครับ นะ